ตอนนี้ตั้งครรภ์ได้ ยี่สิบหก สัปดาห์เวลาขยับตัวลุกจากที่นอน เก้าอี้ หรือเวลาหลังจากที่ปัสสาวะเสร็จแล้วท้องชอบแข็งจะเป็นอะไรไหมนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้าเกิดว่าในช่วงอายุครรภ์ ยี่สิบแปด สัปดาห์ขึ้นไปส่วนใหญ่แล้วจะมีท้องแข็งเป็นระยะระยะ อันนั้นคือตามธรรมชาติ แต่ในอายุครรภ์ที่น้อยกว่า ยี่สิบแปด สัปดาห์นะคะ ก็สามารถที่จะมีอาการท้องแข็งได้ก็คือมดลูกอาจจะมีการบีบตัวได้บ้างนะคะ ซึ่งถามว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาการมดลูกบีบตัวตามธรรมชาติที่ไม่ได้ส่งผลอะไรกับการตั้งครรภ์เลยนะ อันนี้เป็นเรื่องปกติ หนึ่ง เช้าตื่นนอน ตื่นนอนตอนเช้าตอนที่เรายังไม่ปัสสาวะค่ะ ส่วนใหญ่มดลูกเราจะมีการแข็งตัวนิดนึงอยู่แล้ว ตรงนี้มันเกิดจากการที่กระเพาะปัสสาวะค่ะ มีปัสสาวะอยู่เต็ม แล้วก็เลยไปดันมดลูก เขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นแรง เป็น เป็นโทนน่ะ เป็นแรงที่เกิดจากตัวกระเพาะปัสสาวะค่ะ ก็เลยทำให้มดลูกเหมือนมันแข็ง แล้วก็ทำให้เราเหมือนคลำได้เหมือนเป็นก้อน จริงๆ คือเป็นเพราะมดลูกถูกกระเพาะปัสสาวะดันขึ้นนะคะ ก็เลยคลำได้นะคะ ตอนที่สองนะคะ ก็คือตอนที่มีการเปลี่ยนท่า ทันทีที่เรามีการเปลี่ยนท่า ไม่ว่าจะเป็นนอนเป็นนั่ง เอ่อ จากนอนเป็นนั่ง จากนั่งเป็นนอน หรือจากเป็นการลุกนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการเปลี่ยนท่าทางนะคะ แน่นอนว่าอวัยวะภายในช่องท้องของเรามันก็ต้องมีการเคลื่อนตัว รวมถึงมดลูกด้วย มดลูกของเราค่ะ เวลาที่มีอะไรไปสัมผัสเขาอะ เขาก็จะตึงอะค่ะ ถ้าให้พูดก็เหมือนกับ เอ่อ เหมือนเวลา อันนี้คือเปรียบเทียบแบบให้เห็นภาพนะ แต่ว่าจริงๆกลไกมันไม่ใช่ ก็คือสมมติว่าเหมือนเวลาเราลูบผิว แล้วทำให้ขนลุกอะ อ่า พอจะนึกภาพออกไหมคะ เหมือนเวลาเราลูบผิวแล้วขนลุกนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ เวลาที่มีอะไรไปสัมผัสมดลูก หรือเวลามดลูกมีอะไรมาสัมผัส อย่างหรือเวลาที่เขามีการเคลื่อนไหวอ่ะ เขาก็เลยมีการตึงขึ้นมานะคะ ก็เลยทำให้คุณแม่มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามดลูกมีการแข็งตัว ซึ่งตัวนี้มันเป็นการตอบสนองของระบบประสาทอัตโนมัติเฉยๆนะคะ ไม่ได้ส่งผลอะไรกับการตั้งครรภ์เลยเป็นเรื่องปกติค่ะ แล้วส่วนใหญ่ค่ะ อาการแบบนี้จะเป็นแค่แป๊บเดียว คือไปเอ่อแป๊บเดียวคือแข็งแล้วก็นิ่ม แล้วก็นิ่มไปเลยยาวๆทั้งวันนะคะ ก็เขาเรียกว่ามีปัจจัยกระตุ้นเลยทำให้มดลูกมีการตึงตัว อันนี้เป็นภาวะปกติ แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ อยู่เฉยๆ แล้วมดลูกมีการตึงตัวอย่างสม่ำเสมอ อันเนี้ยเราต้องไปหาสาเหตุแล้ว